ครับผมนายประสานพนอจันทร์นะครับผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดตราด วันนี้เรามีโครงการสนับสนุนการกระจายผลไม้เพื่อยกระดับ ราคาสินค้าเกษตรกรนะครับ ซึ่งโครงการนี้กรมส่งเสริมสหกรณ์ ได้สนับสนุนบรรจุภัณฑ์นะครับเป็นตะกร้า ให้กับสหกรณ์ หรือกลุ่มเกษตรกรที่รวบรวมผลไม้นะครับ ซึ่งจะต้องเป็นผลไม้ที่มีคุณภาพ เกษตรกรผู้ผลิตต้องได้มาตรฐาน GAP นะครับ แล้วก็นำสินค้าส่งมาที่สหกรณ์ ซึ่งสหกรณ์ก็จะดำเนินการรวบรวม แล้วก็ประสานงานกับกรมส่งเสริมสหกรณ์ซึ่งจะติดต่อกับกระทรวงกลาโหมนะครับในการรับออเดอร์ นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เราได้รับออเดอร์มาจาก กองบัญชาการกองทัพบกนะครับ กองบัญชาการกองทัพไทย แล้วก็ กองทัพเรือกองทัพอากาศนะครับ ในส่วนของจังหวัดตราดเป็นจำนวนถึงเกือบ40 ตันนะครับ ซึ่งการสนับสนุนตะกร้าเนี่ย รัฐบาลจะสนับสนุนให้ 70% นะครับ โดยสหกรณ์จะต้องสมทบอีก 30% ซึ่งในกระบวนการจัดการทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อจุดประสงค์เพื่อต้องการที่จะยกระดับราคามังคุดนะครับเงาะแล้วก็ลำไยแต่ในส่วนของจังหวัดตราดนี้เราจะทำมังคุดกับเงาะเป็นส่วนใหญ่ นะครับ ซึ่งตอนนี้ เราก็ได้เริ่มมีการเริ่มจะส่งให้กับกองทัพแล้วบางส่วนนะครับ ซึ่งต่อไปเนี่ยอาจจะมีเงาะ แล้วก็ลองกองตามมาอีก ซึ่งถ้าโครงการนี้ดำเนินการไปได้ด้วยดี ก็หวังว่าในปีต่อๆไปนะครับ สหกรณ์ก็จะมีตลาด ซึ่งเป็นที่กระจายผลผลิตเพิ่มขึ้นอีกแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำให้ ทาง กองทัพหรือทางส่วนกลางในกรุงเทพเนี่ยได้ชิมผลไม้ดีๆสดๆจากสวนนะครับ ในราคาที่เป็นธรรม และก็ได้ผลไม้ที่มีคุณภาพด้วยครับ